อะไรวะ
เธอไม่ผ่านนะ
เอ้า ทำไมล่ะคะ ก็ ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะคะ
แล้วทำไมอ่ะ มันเป็นสิทธิ์ของผม ที่ผมจะเลือกใคร
แล้ว ก็ยังไม่ได้เปิดเรซูเม่ของเขาดูอ่ะทำไมถึงตัดสินใจรับเขาแล้วล่ะคะ หรือว่าในนี้มันมีอะไร
นี่เธอ แย่งของจากมือผู้ใหญ่ได้ไงอ่ะไม่มีมารยาท
ถึงว่า เพราะว่าฉันไม่ได้แนบเงินมาด้วยใช่ไหม
นี่เธอ พูดบ้าอะไรของเธอ
ฉันจะไปฟ้องว่าพวกคุณสองคนน่ะทุจริต
ฟ้องนั่นเหรอ เธอจะฟ้องเรื่องอะไร เธอนั่นแหละนิสัยไม่ดีไม่มีมารยาทมาแย่งของจากมือฉันเนี่ย
ก็ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้แล้วฉันจะรู้ความจริงได้ไง
ทำอะไร ฉันทำอะไร ฉันจะไม่ได้เอาอะไรไปเลย
คุณแชมป์ครับ เสียงดังโวยวายอะไรนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ ฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยอะค่ะแต่เขาก็ตัดสินใจ ไม่ให้ฉันเข้าทำงานแล้วอะค่ะ
ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะว่าฉันไม่ได้แนบเงินมาในเอกสารเนี่ยค่ะ
boss ครับ คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับคือผู้หญิงคนนี้ครับลืมเงินไว้ที่ในเรซูเม่ผมก็จะเอาเงินคืนนะครับผมยังไม่ทำเลยนะครับ boss
โอเคเข้าใจแล้ว ผมขอดูแฟ้มคุณหน่อยครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ โอเคครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยคุณสองคนมาเริ่มงานได้เลยนะครับ ผมรอเข้าทำงานครับ
boss ครับคือ ตำแหน่งเนี้ยมันรับได้แค่คนเดียวนะครับ boss
คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นนะ ทำตามที่ผมบอก เดี๋ยวผมจะไปแจ้งฝ่ายบุคคลเอง ขอตัวก่อนนะครับ
นี่ ที่เธอกำลังทำอยู่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรหรอ
นี่ แนน เธอก็สมัครงานมาทำงานในสายงานเนี้ยแต่ทำไม เธอถึงไม่รู้ว่าฉันทำอะไรอยู่
ใครไม่รู้ฉันรู้หรอกนะแต่ที่ฉันถามเธอเนี่ยเพราะว่าฉันอยากจะรู้ว่าเธอจะตอบฉันยังไงแค่นั้นแหละ
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่ผ่านนะ
อะไรนะคะ ผู้จัดการคะ มันจะเป็นไปได้ไงอะคะ ฉันก็ทำตามที่ผู้จัดการสั่งทุกอย่างแล้วนะคะ
นี่เธอ แน่ใจเหรอ ว่าทำตามที่ฉันสั่ง
แน่ใจค่ะ
แหกตาดูซะทำไมเอกสารมันเป็นภาษาอังกฤษฮะ
ก็ลูกค้าของเราอะเขาเป็นชาวต่างชาติ ฉันทำเป็นภาษาอังกฤษก็ถูกต้องแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นอะเขาจะเข้าใจเราได้ยังไงอะคะ
นี่ กล้าเถียงฉันเหรอ
นี่เปิ้ลแกไปเถียงผู้จัดการเขาได้ไง คุณแชมป์เขาเป็นผู้จัดการเลยนะ ไปเถียงเขาชอชอแบบเนี้ยเดี๋ยวก็อยู่ได้ไม่นานหรอก
แต่ว่า
ไม่มีแต่ทั้งนั้นอ่ะ ไปแก้ไขมาซะ ถ้าไม่แก้ นู่น ไปลาออกไป ยายแนน และของเธอเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้ว เมื่อไหร่จะเสร็จฮะ
เออคือว่าฉันกำลังตรวจทานอยู่อะค่ะผู้จัดการ อ๋อผู้จัดการคะ ฉันมีของมาให้ค่ะ
เฮ้ยแนน นี่น้ำหอมแบรนด์ที่ฉันชอบเลยนะเนี่ย
พอดีฉันเคยเห็นผู้จัดการฉีดอะค่ะ แล้วฉันก็ผ่านช็อปพอดีก็เลยซื้อมาฝากนะคะ
แนน เธอนี่รู้ใจฉันจริงๆเลยนะ ยังไงก็ขอบใจมาก ส่วนเรื่องงานเนี่ยไม่ต้องรีบ เสร็จเมื่อไหร่ค่อยมาให้ฉันเข้าใจไหม
ได้ค่ะคุณแชมป์ขอบคุณนะคะ
นี่ ส่วนเธอเนี่ยให้เสร็จภายในเย็นนี้ เข้าใจไหมจ๊ะเยเปิ้ล
ค่ะ
คุณแชมป์ใช้น้ำหอมที่แนนซื้อมาให้ด้วยเหรอคะ
แหม ก็แนนซื้อให้ผมเนี่ยผมก็ต้องใช้สิจ๊ะ
ได้ข่าวว่าวันนี้วันเกิดคุณแชมป์แนนก็เลยซื้อของขวัญวันเกิดมาให้ค่ะ
น่ารักจริงๆเลยนะ อะไรนะ โอ้โห แนน นี่ซื้อนาฬิกาหรูให้ฉันเลยเหรอ นี่ เดี๋ยวฉันจะพิจารณาโบนัสให้เธอเป็นพิเศษเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ผู้จัดการคะ ทำไมเงินเดือนของฉันมันถึงหายไปเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
นี่เธอ มันก็สมกับผลงาน สมกับค่าแรงเธอแล้วดิ
แต่ผู้จัดการไม่มีสิทธิ์มาหักเงินเดือนฉันโดยไม่มีเหตุผลแบบนี้นะคะ
ทำไม ฉันเป็นผู้จัดการ ฉันจะหักใครก็ได้ หรือทำไม มีใครในนี้ไม่พอใจเหรอ
ผมไม่พอใจครับ คุณแชมป์ ขอโทษคุณเปิ้ลเดี๋ยวนี้เลย
boss ครับ ทำไมผมต้องขอโทษนะครับ ผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่เข้ามาทำงานเนี่ยไม่เคยเห็นหัวผมเลย ไม่เคยเห็นว่าผมเป็นหัวหน้าด้วยซ้ำ
ทำไมฉันต้องเห็นหัวด้วยล่ะคะ ผู้จัดการนิสัยแย่ๆอย่างเนี้ยนะ ไม่จำเป็น
นี่นางนี่จะมากไปแล้วนะ
นี่คุณ คุณรู้ไหม คุณเปิ้ลเนี่ย เขาเป็นหัวหน้าของพวกคุณ
อะไรนะ
เป็นไปไม่ได้ครับ
คืออย่างนี้นะ ทางสาขาใหญ่เนี่ย ส่งคุณเปิ้ลเข้ามา เพื่อมาตรวจสอบพฤติกรรมของสาขานี้ไง
เป็นไปไม่ได้ครับ
แต่มันก็เป็นไปแล้วค่ะ ฉันสังเกตเห็นพวกคุณสองคนเนี่ยตั้งแต่วันสัมภาษณ์ละ พวกคุณเนี่ยทำผิดกฎของฝ่ายบุคคล ไม่รู้ว่ารับสินบนไปเยอะขนาดไหนแล้วเนี่ย คุณคิดว่าฉันไม่รู้หรอ หรือว่า คิดว่าบริษัทมันโง่มากใช่ไหม ที่พวกเราไม่พูดเนี่ย ก็เพราะว่าจะพิสูจน์ให้เห็นกับตามากกว่า
เออคุณเปิ้ลคะ
เธอก็เหมือนกัน วันแรกที่มาสัมภาษณ์เนี่ยทำตัวแย่ยังไง วันนี้ก็ยังแย่อย่างนั้นนะ เชิญเก็บข้าวของตามเจ้านายของเธอออกไปเลย อ๋อคุณจันคะ
ครับ
ฉันมีเวลาให้พวกเขาอ่ะ1 ชั่วโมงนะคะ ฝากคุณจัดการด้วยค่ะ
ได้ครับคุณเปิ้ล
คุณเพื่อนครับ boss
นี่เงียบเลย มีเวลา1 ชั่วโมง พวกคุณสองคนเนี่ยเก็บข้าวของ แล้วก็ออกไปซะ
boss ครับเดี๋ยวก่อนดิครับ boss
ไหนๆก็โดนไล่ออกทั้งคู่แล้วนะคะงั้นฉันขอนาฬิกาคืนนะคะ
แนน
น้ำหอมด้วยแล้วกัน
แนนแนนเดี๋ยวก่อนดิแนน โถ่เฮ้ย เฮ้ย boss
หัวหน้าโทรศัพท์เข้าครับ
ไม่ใช่ของฉัน
ไม่ใช่ของหัวหน้า มันจะไม่ใช่ได้ยังไงครับแถวนี้มีแต่หัวหน้าที่ใช้ iPhone นะ
ก็ไม่ใช่ของฉันจริงๆนี่สงสัยเป็นของแม่บ้านมั้ง
หัวหน้าก็พูดเป็นเรื่องตลกไปได้ของแม่บ้านเนี่ยนะ ขนาดเราเป็นพนักงานออฟฟิศเงินเดือนเยอะกว่าแม่บ้านยังไม่มีปัญญาซื้อเลย แล้วนับภาษาอะไรกับแม่บ้าน
ขอโทษนะคะ มือถือเครื่องนี้มันกดรับสายยังไงเหรอคะ
เฮ้ยนี่มัน iPhone 15
จริงด้วย
เออ แบบนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เป็นไปได้ยังไงหัวหน้าแม่บ้านนี่นะ มี iPhone 15ใช้ก่อนพวกเราอีก
จริงล็อตแรกอ่ะมันมีแค่2 ล้านเครื่องเรายังจองกันไม่ทันเลยแล้วนางแม่บ้านมันไปเอามาจากไหน
นั่นน่ะสิหัวหน้า
นี่นางแม่บ้าน
เออ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เธอไปเอา iPhone 15 มาจากไหนอ่ะ
เออคือ
ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเงินเดือนแม่บ้านอย่างเธออ่ะจะมีปัญญาซื้อ
คือ ฉันบอกไม่ได้อะค่ะ แบบ คือ
บอกไม่ได้หรือไม่กล้าบอก
นั่นน่ะสิ ไปขโมยของใครเข้ามาหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะ
นั่นไงมีพิรุธเลิกลากขนาดนี้แกไปขโมยของใครมา
ฉันไม่ได้ขโมยของใครมาจริงๆค่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
นางแม่บ้าน นางแม่บ้าน อะไรนะ iPhone 15 หาย
ค่ะ หายที่ห้องทานข้าวอะค่ะ
ก็อย่างนี้แหละนะขโมยของเขามาก็ต้องรีบเอาไปขายเป็นเรื่องธรรมดา
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ได้ขโมย
ไม่ได้ขโมยก็ไม่ขโมยสิทำไมต้องขึ้นเสียงใส่กันด้วย
นี่แม่บ้าน เธอก็ลองโทรเข้าเบอร์นั้นดูสิถ้าเธอไม่ได้ขโมยมาเธอก็ต้องจำเบอร์ได้
แต่ฉันไม่มีโทรศัพท์อะค่ะ
อืมฉันให้ยืม รีบๆโทรสิ
คือ ฉันจำเบอร์ไม่ได้อะค่ะ
จำไม่ได้ก็แปลว่าขโมยมา แบบนี้ต้องโดนไล่ออกนะครับหัวหน้า
เออ งั้นฉันขอค้นตัวทุกคนเลยได้ไหมคะ
ทะลึ่งเป็นแค่แม่บ้านเนี่ยนะจะมาค้นตัวพนักงานอย่างพวกฉัน บ้าหรือเปล่า
อ๋อจำได้แล้วค่ะพ่อฉันเคยโทรเข้าโทรศัพท์เครื่องนั้นนะคะ เดี๋ยวฉันขอยืมโทรศัพท์อีกรอบได้ไหมคะ
ตลกเธอคิดว่ามือถือฉันเครื่องละบาท2 บาทเหรอ
ใช่ครับหัวหน้าอย่าให้มันยืมนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์หัวหน้าก็โดนมันขโมยด้วยเหรอครับ ใครโทรมาวะ
ฉันโทรเองแหละ โทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ยเป็นของฉัน
บอส แบบนี้ก็แสดงว่า แม่บ้านคนนี้ ขโมยมือถือของบอสเหรอครับ
ไม่ใช่ มือถือเครื่องนี้เนี่ยเป็นของฉันเอง คืออย่างนี้ ฉันทำโทรศัพท์ของแม่บ้านเนี่ยเขาหล่นตกน้ำฉันก็เลยเอา iPhone 15 เครื่องนี้เนี่ยให้เขาไปก็แค่นั้น
แกไอหัวขโมยใส่หัวไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่ คนที่ต้องออกจากบริษัทเนี่ย คือคุณสองคนต่างหากนะ
เป็นไงได้มาเป้า
ได้สิครับหัวหน้า
ดีเลยเดี๋ยวเย็นเนี้ยเราเอาไปขายแล้วเอาเงินมาแบ่งกัน
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับหัวหน้า แล้วแบบนี้เย็นแม่บ้านมันจะไม่แจ้งความเหรอครับ
โอ้ยมันไม่กล้าแจ้งหรอกมันก็ขโมยมาเหมือนกัน iPhone 15เนี่ย
อ๋อโอเคครับ
ผมไล่พวกคุณสองคนออกรปภ รปภ
ครับ
มาลากไอ้สองคนนี้ออกไป
boss ครับ
เดี๋ยว เอาโทรศัพท์คืนมานี่
คือผมอธิบายได้นะครับ boss
ไม่ต้องอธิบายทางนั้นไป ผมคืนให้ครับ
เออ เออ มันจะดีเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเป็นความรับผิดชอบของผมนะฮะ เก็บไว้เถอะนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ